ตำรวจเอกรัชการสุรโกกิจ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็ จากการสัมมนามาแล้วก็มีความรู้สึกภูมิใจครับที่ว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้ทำงานในฐานะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนไทยนะครับรู้สึกมีความรักและหวงแหนใน ทรัพยากรของชาติ แต่เมื่อท่านวิทยากรได้กล่าวสักครู่ว่า จะมีการแก้ไขที่มาตรา 58 ในเรื่องการ
สัมปทาน
สัมปทานกับการแบ่งผลผลิต ซึ่งผมเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายใหม่ที่จะย้อนหลังเป็นโทษแก่คู่กรณีอย่างนี้ครับอาจจะต้อง ทนความเสียเปรียบในช่วงนี้หรือมีวิธีอื่นใดที่จะจัดการ ในความเสียเปรียบ ในเรื่องของกฎหมายใหม่ที่เป็นโทษแก่ ผู้สัมปทาน
ขอบพระคุณมากค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจ ไม่เป็นไรมาข้างหน้าเลย เราเป็นทหารต้องห้าวหาญแนะนำตัวด้วยครับ
ครับขออนุญาตครับผมจ่าสิบเอกศักดิ์ปัญญายิ่งครับจากกองพันพัฒนาที่3ครับ มีคำถามอย่างหนึ่งที่ดูจากข่าวทางข่าวสารทางทีวีนะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง เนื้อหาเกี่ยวกับเนื้อหาและการแก้ไขเกี่ยวกับ กฎหมายพลังงานปิโตรเลียมนะครับในเรื่องของ เกี่ยวกับการสัมปทานนะครับอยากทราบเนื้อหาและการแก้ไขครับ แค่นี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเป็นประเด็นที่ประชาชนสนใจ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ท่านต่อไปค่ะ
ท่านวิทยากรนะครับผมพลทหารปานเจตแก้วหินนะครับ
ชื่ออะไรนะคะ ฟังไม่ทัน
พลทหารปานเจตแก้วหินนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ยิงคำถามตรงๆเลยนะครับ
ยิงคำถามได้อย่ายิงพวกเราก็แล้วกัน
ก็ มีคนบอกไว้นะครับว่า มองใบไม้ใบเดียวให้มองต้นไม้ทั้งต้นนะครับมองต้นไม้ ทั้งต้นให้มอง เห็นทั้งป่านะครับวันนี้เราก็มองปัญหาทรัพยากรของเรานะครับ ก็คือ สงครามเกิดจากการแย่งชิง พลังงานนะครับก็คือ ปัญหาในตอนนี้ครับ บริษัท ที่ เป็นเจ้าของแท่นขุดเจาะ หรือว่าเป็นเจ้าของแปลงสัมปทานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นของอเมริกาใช่ไหมครับ การนำกลับมาคืนเนี่ย เป็นเรื่องที่ อาจจะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วผมอยากจะยิงคำถามตรงนี้ว่า มันจะยากไหม ในการนำกลับมาคืน ให้เป็นของประเทศเราให้เป็นของประชาชน นะครับ ผมครับ
ขอบคุณค่ะ อันที่จริงเป็น 3-4 คำถามที่เป็นประโยชน์มากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าอยากเรียนเชิญท่านวิทยากรได้ให้ความคิดเห็น ไม่ทราบจะเริ่มจากท่านไหนก่อนคะ เชิญท่านหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีค่ะ
ขอนิดหนึ่งนะครับแก๊ส700,000 กว่า จะเป็นน้ำมันดิบ 150,000 จะเป็นคอนเดนเซต 100,000 ผมแยกก๊าซธรรมชาติไปก่อนนะครับก๊าซธรรมชาติในนั้นจะมีก๊าซหุงต้ม จะมีก๊าซ NGV อยู่ในนั้นอยู่ในกลุ่มของก๊าซธรรมชาติ แต่ว่าสิ่งที่กลั่นเป็นน้ำมันได้เนี่ยคือน้ำมันดิบและคอนเดนเซตแต่เราจะไม่เคยถูกบอกเรื่องคอนเดนเซตเลย เพราะคอนเดนเซตนั้นเป็นหัวกะทิเป็นของแพงเป็นของดีที่พวกเราแทบจะไม่มีโอกาสได้แตะต้องนะครับฉะนั้นผมเรียนชี้แจงว่าส่วนที่จะเข้าโรงกลั่นได้นั้นคือประมาณ 250,000 เข้าจริงๆแค่ประมาณ100,000 เดียว อีก 150,000 เนี่ยส่งไปต่างประเทศ กับเข้าโรงงานเปโตรเคมีไปทำพลาสติก ดังนั้นเองเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันก็คือว่าพลังงานปิโตรเลียมน้ำมันโดยเฉพาะส่วนน้ำมันนะครับซึ่งเรามีไม่พอใช้เนี่ยยังถูกต่างชาติเอาไปใช้เพราะมีการส่งออก แล้วก็ยังถูกอุตสาหกรรมดึงไปทำพลาสติกดังนั้นทำให้เราต้องนำเข้าน้ำมันมากขึ้นจริงๆคนไทยใช้น้ำมันแค่วันละประมาณ 700,000 บาร์เรลเท่านั้นนะครับ 700,000 บาร์เรลเนี่ยแล้วถ้าเรามี 250,000 บาร์เรลเนี่ยเราก็มีไปพอสมควรแล้วเรานำเข้าไม่น่าจะมาก แต่พบว่าจริงๆแล้วนำเข้ากับ มากนำเข้าเรามีอย่างนี้นะครับที่เห็นเนี่ยแต่เรานำเข้าถึง 800,000 บาร์เรล เราใช้ 700,000 แล้วเรามีอยู่ในกระเป๋าแล้วส่วนหนึ่งแต่เรานำเข้าอีก 800,000 เพราะว่า ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมเปโตรเคมีที่ทำพลาสติกเนี่ยดึงก๊าซธรรมชาติไปใช้ นะครับส่วนใหญ่ แล้วก็ดึงคอนเดนเซตไปใช้ส่วนใหญ่แล้วก็คอนเดนเซตบางส่วนและน้ำมันดิบบางส่วนถูกส่งออกดังนั้นวันนี้การบริหารจัดการนะผมบอกตรงมันไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงต้องเอาภาพนี้มาวางแล้วจัดสรรว่าจะใช้ยังไงให้มันพอในประเทศ แต่วันนี้เนี่ยมันถูกส่งออกไปบางส่วนแล้วเข้าอุตสาหกรรมซึ่งอุตสาหกรรมเหล่านั้นเนี่ยมีกำไรปีละหลายหมื่นล้าน ในขณะที่ประชาชนที่เป็นเจ้าของตัวจริงบางทีข้าวปลาอาหารยังมีไม่พอจะกินเลย ดังนั้นเองมันเป็นการที่จัดสรรทรัพยากรโดยลำดับขั้นเนี่ย อาจจะไม่ถูกต้องนักในอดีตนะครับวันนี้น่าจะจัดลำดับเสียใหม่ ดังนั้นเองเอาพูดใหม่ว่าเรามีวัตถุดิบในการกลั่นเนี่ยประมาณสัก 40% แต่เราใช้ราคาแพงกว่าสหรัฐเสียอีกคือสหรัฐนำเข้าน้ำมันดิบนะครับแล้วก็น้ำมันของเขาเป็นของเอกชนไม่ใช่เป็นของรัฐแบบประเทศไทย ดังนั้นเองก็คิดว่า การจัดการดีๆอาจจะได้แบบมาเลเซียคือมาเลเซียเนี่ยเขาให้บริษัทพลังงานแห่งชาติทำเรื่องนี้แล้วเอากำไรมาคืนหน้าปั๊ม นะครับกำไรจากบริษัทนะสมมติน้ำมันราคาลิตรละเท่าไหร่ก็ตามสมมติ23 บาทเขาบอกงั้นประชาชนจ่าย19แล้วกันที่เหลือเนี่ยบริษัทพลังงานจ่ายให้ เพราะถือว่าเป็นการปันผลโดยไม่ต้องแปรรูปบริษัทพลังงานแห่งชาติเลย นึกออกไหมครับมาเลเซียมีบริษัทพลังงานแห่งชาติเขาไม่แปรรูป เพราะว่าเขาถือว่าประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของเพราะคนจนน่ะซื้อหุ้นไม่ไหวถูกไหมครับเขาเลยไม่แปรรูปแล้วเขาก็บอกว่าวิธีปันผลไม่ยากไปเติมน้ำมันสิ สมมติน้ำมันลิตรละ23คุณก็จ่ายแค่19แล้วหลวงออกให้4 บาทเนี่ยคือปันผลทุกลิตรที่คุณจะได้ดังนั้นคนจนไม่มีเงินซื้อหุ้นแต่ก็ได้ประโยชน์จากบริษัทพลังงานแห่งชาติ
ค่ะ
นี่คือแนวทางของมาเลเซียนะครับเพื่อนบ้านเราแต่ของเราไปแปรรูปเป็นเอกชนก็เลยเกิดปัญหา
แหมของเราแปรรูปไม่ถึงนาทีก็ขายหุ้นหมดแล้ว
ครับทีนี้อยากจะพูดอีกเมื่อกี้มีท่านที่พูดเรื่องสัมปทานเก่า ต้องกราบเรียนว่าสัมปทานเก่าเนี่ย เราแตะต้อง ไม่ได้ ต้องแสดงความเสียใจกับคนไทย ทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่า ขอให้สัมปทานเก่านั้นเป็นบทเรียนของเรา เราทำสัญญากับมหาอำนาจท่านทราบไหมครับถ้าเราจะยึดคืนต้องไปคุยกับประธานศาลสวิสครับ เขาเขียนไว้ในสัญญาเลยนะว่าหนึ่งให้ประธานธนาคารโลกซึ่งเราไม่ได้กู้เงินเขาเนี่ยตั้งผู้ที่ตัดสินชี้ขาดมาให้เราแต่ถ้าตั้งไม่ได้ให้ไปหาประธานศาลสวิส อยู่ในสัญญาข้อที่13ผมพูดได้เลยผมท่องจำได้เลย โอ้โหเหมือนกับเป็นเมืองขึ้นยังไงไม่รู้แต่ผมกราบเรียนว่าเราถอยกลับไม่ได้ อะไรที่เสร็จแล้วเดินหน้าเราต้องอดทน ต้องกลืนเลือดต้องอดทนแต่มีสัญญาชุดหนึ่งกำลังจะหมดภายใน7 ปี เคยได้ยินไหมครับน้ำมันจะหมดใน7 ปีไม่ใช่น้ำมันหมดนะสัญญาหมด แต่ฝรั่งเขาบอกว่าถ้าหมดเขาจะหยุดผลิต คนไทยเลยบอกน้ำมันหมดเพราะฉะนั้นจริงๆมันไม่ใช่นะครับอย่างในมาเลเซียเนี่ยสัญญาหมดปุ๊บรัฐจะเข้าสวมแทนเลยสมมติมาเลเซียใช้แบบปันผลผลิตพอสัญญาหมดปุ๊บเขาจ้างผลิตเลยอ้าวเอกชนรายไหนเก่งมาจ้างผลิตแต่น้ำมันต้องเป็นของหลวงทั้งหมด แต่ของเราเนี่ยไม่ได้เขียนเงื่อนไขอะไรเลยตอนนี้ฝรั่งก็จ้องและจะต่อสัมปทาน เราก็บอกต่อไม่ได้เพราะสัมปทานปิโตรเลียมกลายเป็นของคุณไม่ใช่ของประเทศดังนั้นขอประเทศไทยหายใจบ้างได้ไหม คือสัมปทานเก่าเราไม่ยึดแต่ขอของที่หมดอายุเนี่ยให้ไทยได้เป็นไทยเสียทีถูกไหมครับ300,000 ล้านบาทนะครับของที่จะหมดอายุเนี่ย300,000 ล้านบาทต่อปีจะเป็นปิโตรเลียมเข้าหลวงมา หลวงก็ตั้งคลังสำรองเลยครับทุกภาค สำรองน้ำมันเลยเพื่อความมั่นคงเกิดสงครามที่ไหนเรามีน้ำมันใช้ วันนี้ในเกาหลีใต้มีน้ำมันสำรอง190วัน ประเทศไทยมีน้ำมันสำรอง21วัน
รบ21วันแพ้เขาแล้ว
ไม่มีน้ำมันอ่ะ ดังนั้นถ้าเราใช้ระบบแบ่งปันผลผลิตหรือจ้างผลิตนะครับหลวงสามารถเอาน้ำมันตรงนั้นไปใส่คลังสำรองได้เลยแบ่งใส่ไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะขายบางส่วนแบ่งใส่บางส่วนถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะเกิดความมั่นคงขึ้นมาเองดังนี้นี่คือเรื่องของว่าสัมปทานเก่าที่ไม่ได้สุดท้ายมีนิดหนึ่งที่บอกจะแก้พรบปิโตรเลียมแก้ตรงไหนเอาหลักๆแล้วกัน มาตรา 23 เป็นมาตราที่ล็อกไว้ว่าต้องสัมปทานเท่านั้นซึ่งวันนี้เนี่ย นายทหารหลายท่านชั้นผู้ใหญ่ระดับท่านนายพลท่านเห็นแล้วท่านบอกต้องเปิดโอกาสให้ประเทศไทย ต้องให้ประเทศไทยได้มีโอกาสที่จะเลือกใช้วิธีอื่นในการจัดการ นะครับเช่นแบ่งปันผลผลิตหรือจ้างผลิตเพราะฉะนั้นในกฎหมายใหม่จะมีวิธีให้ใช้ได้หลากหลายมากกว่าสัมปทานอันนี้เป็นข้อสำคัญข้อหนึ่งนะครับ
ใช้คำได้เจ็บมากเลยนะเปิดโอกาสให้ประเทศไทยไม่เคยถูกได้รับโอกาสเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็เป็นรัฐบาลนี้แหละครับเราจะได้โอกาสครับขอบคุณครับ